ในปี 2564 จังหวัดอุบลราชธานี ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา โดยจัดตั้งศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ในทุกระดับ 219 ตำบล 25 อำเภอ และระดับจังหวัด กำหนดให้ศูนย์พุทธธรรมพรหมวชิรญาณ ป่าดงใหญ่วังอ้อ ตำบลหัวดอน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เป็นศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนระดับจังหวัด
ในส่วนของศูนย์ผู้นำจิตอาสา พัฒนาชุมชนของจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งตั้งอยู่ที่ศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ป่าดงใหญ่วังอ้อเนี่ยในนามของศูนย์เนี่ยก็ได้มีการได้เชิญ คณะกรรมการ7ภาคีว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมภาควิชาการภาคประชาชนภาคศาสนาและก็ภาคสื่อสารมวลชนเนี่ย ได้เข้ามาร่วมคิดร่วมทำร่วมวางแผนกันในภาพรวมของจังหวัด โดยมีการนำภารกิจการ บทบาทการเกื้อหนุนวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืนมาบูรณาการด้วย
ศูนย์พุทธธรรมพรหมวชิรญาณป่าดงใหญ่วังอ้อ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2546 เป็นศูนย์อบรมประจำจังหวัดอุบลราชธานี และเป็นสถานที่ฝึกอบรมตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ของกรมการพัฒนาชุมชน
ต้นทุนเด่นของเราก็คือว่าเรามีผู้นำ ในการเปลี่ยนแปลงที่มีความเข้มแข็งนะครับโดยเฉพาะท่านเจ้าคุณนะครับซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นแกนหลักในการกำกับในการขับเคลื่อนนะครับในการพัฒนาในเกือบทุกๆด้านซึ่งคณะกรรมการของเราก็จะได้บ่มเพาะแล้วก็ได้คำแนะนำจากท่านประเด็นที่2ก็คือว่าในเรื่องของจังหวัดอุบลของเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่ก็คือ25อำเภอ200กว่าตำบลเนี่ยนะครับแต่ว่าเรามีในเรื่องของวัฒนธรรม ในการทำงานที่เป็นเหมือนกับว่าประเพณีคนอีสานมีความรักความสามัคคีกันนะครับอย่างเช่น การเอามือสามัคคีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเมื่อเรามีการบอกกล่าวกันว่าวันนี้เรามีการปลูกผักกันนะ ลงแปลงกันนะแล้วก็มาช่วยกันนะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่2คือความรักความสามัคคีของคนอุบลที่ถือว่าเป็นวัฒนธรรมของเราเนี่ยช่วยกันทำงานถึงทำให้เกิดความประสบผลสำเร็จในเรื่องนี้ครับ
<laughs> ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี มีการจัดตั้งคณะกรรมการอำนวยการ คณะทำงาน การขับเคลื่อนศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน โดยมีพระพิพัฒน์วชิโรภาส ผู้อำนวยการศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ป่าดงใหญ่วังอ้อ พระปัญญาวชิระโมลี เจ้าอาวาสวัดป่าศรีแสงธรรม อำเภอโขงเจียม และผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นที่ปรึกษา พร้อมทั้งมีหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด อำเภอ เป็นคณะกรรมการ โดยมีทีมผู้นำการเปลี่ยนแปลงเป็นคณะทำงานขับเคลื่อน ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน จากตัวแทน 25 อำเภอ
ผลปรากฏในของปีที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็น ถนนสายวัฒนธรรมนำสู่ทานศีลภาวนาและการสงเคราะห์เราก็ได้ช่วยเหลือในกลุ่มเปราะบางคน ขาดแคลนและก็ผู้ป่วยติดเตียงต่างๆนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในปีนี้อุบลราชธานีของเรานั้นประสบภัยพิบัติน้ำท่วมอย่างรุนแรงแล้วก็ได้พลังบวรนะครับแล้วก็ศูนย์ผู้นำจิตอาสา จังหวัดอุบลราชธานีของเราได้ดำเนินการเพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบ ความเดือดร้อนครับ
ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี ต้องเป็นคนที่เรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ รู้จักแบ่งปันให้ความรู้ ให้คำปรึกษา พร้อมทั้งค้นหาภาคีเครือข่ายที่มีอุดมการณ์ โดยขยายผลเครือข่ายตำบล และพื้นที่ใกล้เคียง ในการสร้างความยั่งยืนด้านอาชีพ รองรับภัยพิบัติ สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยมีเป้าหมายการดำเนินงานเพื่อเป็นสถานที่บ่มเพาะภาวะผู้นำ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ การพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน และการบริหารจัดการชุมชนเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน และเป็นศูนย์ประสานงานภาคีเครือข่ายจิตอาสาพัฒนาชุมชน ระหว่างภาครัฐ ภาคประชาชน และภาคีการพัฒนาในพื้นที่ทั้ง 7 ภาคส่วน
เป็นเกียรตินะคะที่เราได้ พูดง่ายก็คือ1อำเภอ1บุคคลนะคะที่เข้ามาเป็นตัวแทนจิตอาสานี่ก็ถือว่าท่านที่คัดเลือกเราเข้ามาก็คงมองเห็นแล้วว่าเราพร้อมที่ จะทำในตรงนี้ที่จะเป็นจิตอาสาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะเพราะว่ากำนันก็ทำอยู่แล้วค่ะความภาคภูมิใจก็คือเราจะพยายามทำความดีให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ
ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี มีแผนปฏิบัติการที่ส่งเสริมผู้นำชุมชน กลุ่ม องค์กร เครือข่ายงานพัฒนาชุมชน ที่เป็นทุนทางสังคม ใช้พลังภูมิปัญญาให้เป็นพลังในการสร้างสรรค์งานพัฒนาชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ อันเป็นวิธีการ แนวทางการขับเคลื่อนศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรมของทีมขับเคลื่อนศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน
ในส่วนของศูนย์พุทธธรรมเนี่ยก็ถือโอกาสได้อำนวยความสะดวกแล้วก็ประสาน7ภาคีเครือข่ายให้เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อที่ให้เกิดพลังบวรจิตอาสาพัฒนาวัดและชุมชนของอุบลราชธานีของเราต่อไปก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่ให้การส่งเสริมสนับสนุนโดยเฉพาะทางกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยทางท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญรวมทั้งท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษฐ์โสวิเศษสกุลรวมทั้งท่านรองศาสตราจารย์วรวรรณโรจนไพบูลย์และก็ทีมงานของจังหวัดอุบลราชธานีและก็ทั้ง7ภาคีเครือข่ายที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ที่จะให้ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนเนี่ยได้มีการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องและก็เป็นรูปธรรมต่อไปก็ขออนุโมทนา
โครงการพัฒนาชุมชน มุ่งเน้นสร้างสรรค์ชุมชนให้ผู้คนได้ร่วมกระบวนการเรียนรู้ ต้องมีส่วนร่วม โดยมีหลักความสำคัญของความสำคัญ ของชุมชนที่มีจิตเสียสละแบ่งปัน มีความเข้มแข็งของตนเองมีฐานะได้ยากไร้ความสามารถโดยไม่หวังผลตอบแทน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี และมีให้ตนเองได้อย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง